สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดู dmax สี่ประตูนะครับ วันนี้ไม่ดึก <laughs> พอดี คันนี้รถนครสวรรค์นะครับ ก็ ลาดยาวนครสวรรค์นะครับ คันนี้ก็เขา จอดหนึ่งคืนนะครับ คือรถทิ้งรถไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวสายๆเราจะมาเอารถละนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นก็แนววัยรุ่นนะครับ ก็จะมีเบาะนะฮะ มีเบาะเดิมๆครบนะครับ ก็เป็นตู้สิบนิ้วขยับเบาะนะฮะ แล้วก็หลักๆก็จะต้อง ยกเบาะพับเบาะอะไรได้เหมือนเดิมนะฮะ องศาเอียงก็สไตล์เราครับ ก็จะเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะ ก็ขยับเบาะมาประมาณสองนิ้วนะฮะ สองนิ้วจากล่างมานะฮะ แกะนี้ให้ดูครับ นี่ครับ ก็ขยับมาสองนิ้วนะครับ จากตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมก็จะอยู่ นี่เนาะ เห็นรูไหมครับ ประมาณสองนิ้วนี่แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ขยับเยอะนะครับ แล้วก็แต่ได้พลังเสียงที่ค่อนข้างดี เพราะว่าอันนี้เรา เราเค้นตู้ที่มันอ่าเป็นสูตรตู้ที่มันให้ใช้พื้นที่เล็กๆนะฮะ แล้วก็ให้ พลังเสียงได้ ค่อนข้างเต็มนะฮะ พลังเสียงได้ค่อนข้างเต็ม คือไม่จำเป็นต้องตู้ใหญ่นะ ใหญ่สุดๆอย่างเงี้ย เพราะอันนี้มันจะเป็นตู้เปิดนะครับ แล้วก็โทนเสียงเนี่ย อ่า มันจะออกแนวแบบ ดุดันซะหน่อย ก็ไม่ถึงกับนุ่มลึกนะครับ แล้วก็เสียงเสียงมันจะออกแนว ฟังดนตรีสดได้ครับ เพราะว่าตู้เปิดอะปกติเนี่ยจะฟังแนวดนตรีสด ไม่ค่อยได้ คือมีความรู้สึกว่า เสียงเบสจะมาช้ากับเสียงกลาง ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยถามในคอมเมนต์อยู่นะครับว่า เสียงเบสกับเสียงเสียงเบสกับเสียงกลางได้ฟังแล้วเหมือนเสียงกลางเออเหมือนเสียงเบสมันมาช้ากว่าเนี่ยก็ สาเหตุมันก็จะมาจากตู้ด้วยนะความถี่ตู้เนี่ยไม่ตรงกับเสียงกลางนะ
นาฏดนตรีศิลปะไทยนี้มีค่ามานาน บอกกล่าวเล่าขานสืบสานและตำนานแก่เก่า ย้อนยุคผูกสมัยลิเกไทยให้นานเงา มรดกแก่เก่า รากเงาบันเทิงไทย หัวอกลิเกหน้าฉากเรียมเลโอละเฮโอละชา แล้วแต่วาสนาและไม่ยกไม่ยาละเมตตารักใคร ชีวิตลิเกหน้าฉากเรียมเร เรไร หลังฉากยากไร ลิเกไทยลำบากลำบน ตรองตรึกเอาไว้อย่าคิดว่าใหญ่ละพะเยอพยอง ลืมพี่ ลืมน้องลืมพวกลืมพ้องลืมตัวลืมตน ด้วยความดังไม่อยู่คงที่ ความดีนั่นสิอยู่คงทน หนักเอาเบาสู้อดสู้ขาดสน เต้นกินรำกินชีวิตไม่สิ้นคงส้มหล่น อย่าแท้ท้อย่อยนเจียมตนละอย่าเห็นแก่ตัวเกิดเป็นคนละอย่าเห็นแก่ตัว
นวลเจ้าพี่เอ๋ย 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 คำน้องเอ๋ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวน ครวญคร่ำอาลัย น้ำตาม อาบแก้ม เพียงแสม เพชรสวาย แวววับ จับหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ยามเมื่อแสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตาม แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พี่รม จำใจข่ม ใจ ไปจากนวล นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวล เจ้าพี่เอ๋ย
โอเค คราวนี้เราก็มาเริ่มจากงานติดตั้งนะครับ คันนี้ก็จะมีชุดฟิวส์มาตรฐานนะครับ อ่า ฟิวส์ main แล้วก็ชุดลงกาวต่างๆ มีเพิ่มครบนะครับ ก็คันนี้ก็จะมีลำโพงหน้ารถด้วยนะครับ คันนี้จะใช้เป็นลำโพงหกนิ้วนะฮะ อ่า มีผ้ากันน้ำให้ครบนะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ก็เป็นแนว สายบันเทิงนะฮะ สายบันเทิง สายบันเทิงหนึ่งคันก็คือ เน้น ลำโพงนอกรถด้วยนะฮะแต่ว่าใส่แค่หกนิ้ว ผมแนะนำให้ใช้แค่หกนิ้วก็พอ เพราะว่า อ่า ตู้หลังเบาะมันไม่ได้แบบรุนแรงเท่ากับพวกตู้ยกเบาะอยู่แล้วนะ ใช้หกนิ้วเสียงกลางเนี่ย ไปต่อกับเสียงเบสสิบนิ้วหลังเบาะเนี่ยกำลังพอดีครับ ไม่เวอร์นะ ไม่เวอร์เกิน ถ้าเอาเป็นแนวฟังเพราะนะครับ แนวฟังเพราะ ส่วนงานติดตั้งด้านในเนี่ย ลูกค้าไม่ให้จัดเจาะอะไรเลยนะครับ อ่า แผงประตูก็จะเป็นเดิม ข้างในก็จะเป็นเสียงกลางหกนิ้ว speaker plus นะครับ เป็นรุ่น phase plug นะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็ฝังอยู่ด้านใน ก็เสียงออกเต็มครับเพราะนะฮะเห็นแนวเป็นเสียงแหลมไหมครับ เสียงกลางก็จะออกเต็มอยู่แล้ว เพราะรุ่นนี้มันจะเป็นทรงมันจะเป็นหกฟุตเก้าก็สามารถยัดไว้ข้างในได้นะ ก็ประตูหลังนะครับ คันนี้ไม่ได้ใส่ลำโพงเลยนะครับ คันนี้ไม่ใส่ลำโพงเลย ลูกค้าเลือกที่จะเอาลำโพงคู่หลังเนี่ยไปไว้ลำโพงหน้ารถนะครับ มันก็เลยได้เป็นชุดลำโพงหน้ารถด้วยเนี่ย ส่วนถามว่าถ้าใครอยากได้ประตูหลังด้วย ประตูหน้าด้วย อ่า แล้วก็ลำโพงหน้ารถด้วยก็ได้แหละครับ แล้วแต่ลูกค้า แต่ว่ารถคันนี้ คือเหมือนกับว่าถ้าเราใส่ลำโพงประตูหลัง เราจะต้องใส่เป็นลำโพงรวมชิ้นใช่ไหมครับ ถ้าถ้าไม่อยากตัดเจาะ ใส่รวมชิ้นมันก็ฟังเบาๆ ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร ก็ลูกค้าเลือกที่จะไปไว้นอกรถเลยดีกว่านะฮะ ก็ส่วนด้านหน้าเนี่ย เครื่องเล่นก็จะใช้ จอ Android เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ งานติดตั้งช่องปีที่คอนโซลปีก็จะมีให้ครบเลย คันนี้ก็แนวแบบเรียบๆ คลีนๆเลยนะครับ ไม่เน้นแบบหวือหวาอะไรนะฮะ มีสวิตช์ปิดเปิด มีที่วัดโวลต์ก็มีครบให้ตามสูตรนะครับ ส่วน power amp ที่ใช้นะครับ คันนี้จะใช้เป็น ที่ขับเสียงกลางเนี่ยก็จะเป็น เอ บี นะ เอ บี ซี Channel นะฮะ ก็มีพัดลมระบายความร้อนให้นะครับนะฮะ ก็ถ้า เอ บี แล้วก็ตัวนี้ รถคันนี้มันจะมีผ้าคลุมที่เป็นสวยๆเนี่ย เวลาไปคลุมเนี่ยมันจะคลุม power amp ไปหน่อยๆ ก็จะเราจะใส่พัดลมไปให้ด้วยนะครับ ทั้งตัวขับเสียงกลางแล้วก็ตัวขับเสียงเบสเนี่ย ถามว่าปกติเราต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่นะครับ ชุดพวกนี้ แต่ว่าพอดีว่าอันนี้เขาจะใส่ ที่รองพื้นนะเนี่ย มันก็จะครอบ power amp ไปด้วยเขาไม่ให้ตัดเนาะ ก็ใส่พัดลมไปเลยดีกว่าครับ เผื่อจะไปเปิดเล่นเทศกาลมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะ ส่วนคันนี้ ตู้ตัวตู้หลังเบาะเนี่ยก็จะใส่เป็นลำโพง สิบนิ้วอ่าแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบ สองก้อนนะครับก็ใส่ได้ ขับด้วย power amp หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอส นะครับ ใช้แค่นี้ก็พอแล้วเหลือเฟือเพราะว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟด้วยไงครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยกเบาะขยับเบาะเบาะล่างเบาะพิงนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับรถท่านที่ใช้รถสี่ประตูนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ